แต่ผมไม่ทำ ผมไม่ทำ สุดที่ไหนก็ได้ แต่พี่ก็ต้องมาหยุดที่นี่เหมือนกันกับคันนี้สี่ประตูไฮแลนเดอร์ตัวสูง โอ้โหทำมาแบบ สุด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 โอเค คือย้ายแหนบมาเลยครับพี่ ย้ายแหนบใส่ยางบางเลยคันนี้ไฮแลนเดอร์ตัว Z ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาผ่อน เจ็ดพันกว่าบาท พี่ฟังไม่ผิดกับรถราคา สี่แสนกว่าบาท และเต็มจริงๆ เทอร์โบ เปลี่ยนมาแล้ว อินเตอร์ไฟฟ้าพัดลมไฟฟ้า และที่สำคัญย้ายแหนบใส่ยางบางเลยนะครับ คันนี้ใส่ สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด นะครับ ยางหลังและยางหน้า สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด นะครับ บอกพี่เลย และมากไปกว่านั้น กองเปลือยกองนี่ฮะ ใส่ให้เลยเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ หลอดไฟท้ายกองแอร์กองน้ำมันเครื่องครบเลย ใบปัดน้ำฝน และ panel instrument panel instrument เปลี่ยนให้ใหม่ด้านซ้ายนะครับ panel instrument lower panel instrument ก็คือไอตัวที่อยู่ใต้พวงมาลัย เปลี่ยนทำไม อันนี้มันหัก นี่มันหักนี่แล้วเขาไม่มีขาย นี่พี่ตัวเนี้ยเขาติดคาร์บอนมานี่ตัวนี้เลย แล้วมันหักมันจะมีหูล็อกอยู่นี่ครับ มันหักปุ๊บซื้อต้องซื้อยกชุด ติดกาวให้ลูกค้าได้ไหมได้ แต่ผมไม่ทำผมไม่ทำผมเปลี่ยนเลยครับ ไม่สนเปลี่ยนให้ใหม่ จัดให้และที่สำคัญคันนี้ผมบอกพี่แล้วโหดจริงๆ นี่ย้ายแหนบแล้วแล้วที่สำคัญข้างหลังเนี่ยใส่อะแดปเตอร์หกออกห้าข้างหน้าเปลี่ยนดุมเลยนะครับ เป็นห้ารูผมบอกแล้วคันนี้มีของ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบสายมีของแนะนำมาลองได้คันนี้ สุดจริงๆ รถมีของเดิมมาอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวใส่ของใหม่ให้ไป เข้ากันแน่ดุดันดุเดือดกับราคาที่บอกว่าไม่ดุอย่างเดียวคือราคาร้อยเดียวจบทั้งหมดนี่ใส่ให้พี่กันเลยคันนี้ และนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าตัวที่ผมเปลี่ยนให้พี่นั้นก็คือชุดนี้ cover panel instrument ชุดนี้นะครับ อ่าเขาติดคาร์บอนมาแล้วมันหัก ผมเปลี่ยนให้ใหม่เลย จัดให้ครับพี่ทั้งหมดนี้ เดี๋ยวเราผลิตเราใส่รถคันนี้ เป้าหมายเดียวขอให้ลูกค้าได้สินค้าเกินความคาดหวัง และที่สำคัญเราไม่หวังอะไรอย่างเดียว หวังให้พี่ประทับใจและถูกใจ ชุดนี้ทั้งหมดจัดให้เลยครับ ใครอยากได้ของแรงแต่ราคาไม่แรง มาเลยครับตีจัดให้พร้อมส่งมอบครับ